สวัสดีค่ะพี่น้อง พบกับเนียนอีกแล้วนะคะ ใน สามร้อยหกสิบห้า วันคำอธิษฐานเพื่อชีวิตแห่งชัยชนะ วันนี้เป็นวันที่สี่แล้ว เรามาร่วมใจกันอธิษฐานร้องทูลขอต่อพระองค์ ที่จะทรงโปรดชำระจิตใจของเราให้บริสุทธิ์ และทำให้จิตใจของเราถูกต้องจำเพาะพระพักตร์พระองค์ ให้เรามาร่วมใจกันอธิษฐานนะคะ ข้าแต่พระเจ้า ลูกเข้ามาต่อพระพักตร์พระองค์ด้วยความถ่อมใจ และขอให้พระองค์ชำระจิตใจของลูกให้สะอาด และรื้อฟื้นจิตวิญญาณที่ถูกต้องในตัวลูกขึ้นมาใหม่ ขอทรงโปรดอภัยในความคิดที่ลูกมี คำพูดที่ลูกได้พูดไป และสิ่งที่ลูกได้กระทำ ซึ่งไม่ได้ถวายพระเกียรติแด่พระองค์ หรือขัดแย้งกับพระบัญชาของพระองค์โดยตรง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ลูกขอสารภาพต่อพระองค์ ถึงความคิดด้านลบ คำพูดที่ไม่ดี การกระทำที่ไม่ถูกต้อง ลูกขอสารภาพว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นความบาป และลูกขอกลับใจใหม่ ลูกขอเลือกที่จะเดินออกจากรูปแบบความคิด หรือการกระทำเหล่านั้น และดำเนินชีวิตตามทางของพระองค์ ลูกรู้ว่าพระองค์ทรงเปี่ยมด้วยพระคุณและพระกรุณา พระองค์กริ้วช้าและบริบูรณ์ด้วยความรักมั่นคง โยเอลบทที่สองข้อสิบสาม ขอทรงโปรดอภัยหากลูกได้รับเอาสิ่งนี้ไว้โดยไม่เห็นคุณค่า พระวจนะของพระองค์บอกไว้ในหนึ่งยอห์นบทที่หนึ่งข้อที่เก้าว่า ถ้าเราสารภาพบาปของเรา พระองค์ทรงซื่อสัตย์และเที่ยงธรรม ก็จะทรงโปรดยกบาปของเรา และจะทรงชำระเราให้พ้นจากการอธรรมทั้งสิ้น ลูกขอรับการยกโทษบาป และรับการชำระจากพระองค์ในวันนี้ ลูกอธิษฐานทูลขอในพระนามพระเยซู อาเมน ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ